โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่เปา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยสิบสี่ คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบเก้า คน ชุมชนในเขตบริการของโรงเรียน มีจำนวน สอง หมู่บ้าน คือ บ้านขุนห้วยแม่เปาหมู่ที่ ห้า และบ้านขุนห้วยแม่เปาใต้หมู่ที่ สิบเจ็ด มีนักเรียนในเขตบริการ เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง และได้รับนักเรียนนอกเขตบริการ จากบ้านรักพนา หมู่ที่ เก้า ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลาหู โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารจัดการโดยใช้ เอ็ม แอล Smart Model ประกอบด้วย M Management การบริหารจัดการภายในสถานศึกษา L Learning by Doing เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ S Sufficiency Economy หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง M Morality การเสริมสร้างคุณธรรม A Adapt การดัดแปลงและปรับปรุงให้เหมาะสม R Reflect การสะท้อนความคิด T Teamwork การทำงานเป็นทีม การบริหารจัดการภายในสถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย โดยมีนางสาวพรณภาประยศ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โรงเรียนมีการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โดยได้ดำเนินงานดังนี้ การบริหารงานวิชาการ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบาย และกลยุทธ์ของหน่วยงานต้นสังกัด จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน และสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียน ภายใต้เงื่อนไขหลักการสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจ การมีเป้าหมายและจุดเน้นร่วมกัน การทำงานอย่างเป็นระบบ การสอดคล้องผลการเรียนรู้ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยผู้บริหารและทีมวิชาการโรงเรียน รวมทั้งการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีผลงานทางวิชาการ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูมีการทำวิจัย โดยได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ร่วมเป็นคณะวิจัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในประเด็นของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และได้มีการส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน คนละหนึ่งเรื่อง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกระบวนการเรียนรู้ เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่เน้นการปฏิบัติ มีการบูรณาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดหาสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม รวมทั้งมีการวัดผลและการประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย ประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เช่น การวางแผนการจัดการศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง การทำบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้า เวียงเก่าแสนภู อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย วิทยาการอาชีพเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย และโรงเรียนสันป่าเหียว อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้น อีกทั้งยังมีเครือข่ายความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา เช่น โรงพยาบาลพญาเม็งราย สถานีตำรวจภูธรพญาเม็งราย เป็นต้น การบริหารงานงบประมาณ ได้มีการจัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงานโครงการ จัดทำกรอบประมาณการรายจ่าย ให้สอดคล้องกับงบประมาณที่สถานศึกษาได้รับ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการใช้เงินตามแผน มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงินงบประมาณของสถานศึกษา สถานศึกษามีการระดมทรัพยากร และได้รับความช่วยเหลือ สนับสนุน จากหน่วยงานต้นสังกัด ชุมชน องค์กร และหน่วยงานภายนอก ซึ่งปัจจุบันได้รับงบประมาณอุดหนุนรายหัว ปีการศึกษาละประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการก่อสร้างอาคารเรียน สองหนึ่งหก ลทับห้าเจ็ด ห สำหรับก่อสร้างในเขตแผ่นดินไหว งบประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ได้รับการสนับสนุนข้าวสารตามโครงการอาหารกลางวันพบโชค จากวัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปาในการดำเนินโครงการต่างๆ การบริหารงานบุคลากร ได้ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนให้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และการอบรมเชิงปฏิบัติการ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน พัฒนาวิชาชีพ โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ตามกระบวนการ พี แอล ซี นำคณะครูศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ภายนอกสถานศึกษา เช่น การศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้า เวียงเก่าแสนภู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม การศึกษาดูงานโรงเรียนคุณธรรม ณ โรงเรียนไทรน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง การศึกษาดูงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ณ โรงเรียนวัดเขาสำเภาทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง และการศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสี่ วัดสายเสียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพังงาเขตหนึ่ง มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานภาระงาน มีการนิเทศติดตาม และการประเมินผล รวมถึงแนะนำให้ความช่วยเหลือในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ
คณะครูมีการพัฒนาตนเองตามมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิทยฐานะดังนี้ ครูผู้ช่วยจำนวนหนึ่งคน ครูจำนวนห้าคน ครูชำนาญการจำนวนสามคน ครูชำนาญการพิเศษจำนวนสิบสามคน และครูเชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งคน
มีการจัดสวัสดิการเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรในรูปแบบต่างๆ เช่น การอวยพรและการมอบของขวัญวันเกิด ให้กับคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา การแสดงความยินดีในโอกาส มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ และเชี่ยวชาญ การแสดงความยินดีในโอกาสการย้ายมาดำรงตำแหน่งครูในสถานศึกษา การได้รับเกียรติบัตรยกย่องชมเชย จากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งการให้กำลังใจบุคลากร หรือครอบครัวของบุคลากรที่ป่วย การบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และมีความปลอดภัย มีศูนย์การเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เข้มแข็งยั่งยืน โดยได้ดำเนินการดังนี้ การดำเนินส่งเสริมคุณธรรมและความสุจริตในสถานศึกษา การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้สร้างงานอาชีพ โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ และการปักผ้าม้ง ทำผ้าเขียนเทียน การดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ การจัดกิจกรรมตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ การจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และการจัดกิจกรรมสำคัญในวันต่างๆ โรงเรียนได้บริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยดำเนินงานพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การอบรมสุดสัปดาห์ การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมการแนะแนวเพื่อการศึกษา การช่วยเหลือนักเรียนยากจน โดยการมอบทุน กิจกรรมกีฬานันทนาการ และกิจกรรมที่ขับเคลื่อนโดยสภานักเรียน โดยโรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงาน ชุมชน และบุคคลภายนอก ได้รับรู้ข่าวสาร ผ่านทางสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน และ เฟซบุ๊ก โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ผลงานดีเด่นและรางวัลที่โรงเรียนได้รับ ระดับประเทศ สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประเมินโรงเรียนอย.น้อยระดับดีเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สี่ ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ รางวัลระดับเหรียญทองแดง เรื่องการบริหารจัดการโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ด้วยรูปแบบ เอ็ม แอล Smart Model จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงเรียนดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ในสถานศึกษา ตามโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับภูมิภาค รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาค ผลงานการบริหารจัดการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School หลัก สาม อาร์ เอส จากคุรุสภา รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่อง การบริหารจัดการเรียนรวม โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ เอ็ม แอล Teams Model จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญทอง เรื่อง การบริหารจัดการโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ด้วยรูปแบบ เอ็ม แอล Smart Model จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ผลงานดีเด่นและรางวัลที่ผู้บริหารได้รับ ระดับประเทศ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นคณะทำงานวิเคราะห์ความเสี่ยง และกำหนดแนวทางการปรับปรุง การควบคุมภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นคณะทำงานพิจารณากลั่นกรอง โครงการพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปทระดับประเทศ ระดับดีมาก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ตามโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครู เพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับจังหวัด รางวัลการคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านกระบวนการบริหารจัดการดีเด่น ระดับเหรียญทองชนะเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากจังหวัดเชียงราย ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลดีเด่นด้านคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากชมรมคนดีศรีเชียงราย ผลงานดีเด่นและรางวัลที่ครูได้รับ ระดับประเทศ ครูผู้สอนดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน สิบหก คน รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปทระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ ณ จังหวัดน่าน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ตามโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบหก คน ระดับจังหวัด ครูมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการวิจัยและพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนพิการดีเด่น เหรียญทองชนะเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากจังหวัดเชียงราย ครูมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการดีเด่นเหรียญทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากจังหวัดเชียงราย ผลงานดีเด่นและรางวัลที่นักเรียนได้รับ ระดับประเทศ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ ณ จังหวัดกำแพงเพชร จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ ณ จังหวัดน่าน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีค่ะ